สวัสดีครับ วันนี้นะครับเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับ จะมานำเสนอการปลูกผักหวานป่าใน กระถางพลาสติกนะครับ เราปลูก เดือนนี้เดือนหน้าได้รับประทานนะครับ ได้กินนะครับ เด็ดยอด กินเลยนะครับ เพราะว่า เรา <coughs> ปลูกแบบ เร่งรีบนะครับ บางท่านนะครับ เวลาปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกวันนี้อยาก ได้ผลผลิตเร็วๆนะครับ แล้วก็มีวิธีคิดค้นวิธีซึ่ง วันนี้เราก็จะมานำเสนอการปลูกผักหวานป่า ในกระถางนะครับ สำหรับ ปัจจัยสำคัญนะครับ ในการปลูกผักหวานป่าก็คือหลักนะครับ หลักต้องให้มันแข็งแรงนะครับ เวลามัดก็ให้มันแข็งแรง เราได้ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนก็จะเป็น ให้ผลผลิตไวนะครับ สามารถเด็ดรับประทานได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันตายนะครับ มันออกยอดมามันเยอะนะครับ สมมุติว่ามันออกยอดมาเป็น10อย่างเงี้ย เราก็เด็ดกินเลยนะครับ ครั้งที่สองเราก็เด็ดเอาสำหรับมาดูใกล้ๆครับ เพราะว่า ในการ ปัจจัยสำคัญนะครับ ก็คือ ตุ้มตอนนะครับ เราต้อง ให้มัน อย่าพยายามให้ตุ้มตอนมันแตกนะครับ ในการตัดตุ้มตอนก็ ตัดตาม คลิปวิดีโอนะครับ เรา ก็ทำให้ดูนะครับ ก็ตัดหูมันซะก่อนนะครับ อันดับแรก ไม่ต้องไปตัดอย่างอื่นนะครับ ตัดตามคลิปเลยนะครับ มันจะได้ตัดง่าย เสร็จแล้วก็มาตัด ตรง ก้นนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ก็พยายามอย่าให้มันโดนราก แล้วก็ตัดดู แล้วก็ดึงยางออก แล้วก็ ให้มันโดนราก มันขาดแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็พยายามดึง ถ้ามัน ไม่ขาดอย่าพยายามดึงนะครับ ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ ไม่ต้อง ทำอะไรให้มันยากนะครับ ดึง ขาดเสร็จแล้วนะครับ ไปรากผักหวานนะครับ ถ้ามัน ขาดนะครับ สำหรับรากผักหวานที่มันเหมาะสมก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับ ตัวเขียวนะครับ
เราไม่ได้อีก
นี่ก็เขียวๆ นี่เราก็ตัดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แนะนำ อยากให้ปลูกตอนเย็นหรือตอนเช้านะครับ ถ้าตอนกลางวันเป็นยังไงครับ มันร้อน ถ้ามันร้อนแล้วมันจะไม่มีสมาธิในการทำนะครับ ค่อยๆทำไป วันละ 4-5 ต้นนะครับ แล้วก็แกะออกมาทีละเล็ก แล้วก็หมุนไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆพยายามนะครับ ตัวไหนที่มันติดก็ตัดออกนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนหมุนไป เดี๋ยวมันก็ออกเองนะครับ อย่างนี้ <coughs> สำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มือใหม่มันเวลาเราเอาดินออกจากตุ้มตอนมันจะยากนะครับ สำหรับในแล้วเราก็ใช้สาย cable tie นะครับ มัดมันแน่นๆ มัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เวลาปลูกนะครับ เราก็ปลูกพร้อมกันกับต้นไม้พี่เลี้ยงเลยนะครับ เอารากมันไปอยู่ใกล้ๆกันเลย ชะอมนะครับ เวลามันใหญ่มันค่อยไม่เกะกะนะครับ ชะอมก็วางไว้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมารดนะครับ สำหรับการปลูกผักหวานป่านะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ